สวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ ZT Story ก็ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เขาคูหานะฮะอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับผมถ้าย้อนสักประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเขา ที่อันซีนมากๆในจังหวัดสงขลาแต่ว่าณปัจจุบันแล้วก็ เรียกว่ารู้นะฮะรู้จักกันทุกคนแล้วแหละนะแต่ว่า ผมก็ยังไม่เคยได้มาอันนี้คือครั้งแรกของผมเหมือนกันที่เขาคูหาแล้วก็ ผมก็อยากจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะเห็นแต่ในคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะฮะว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมเพิ่งขับมอไซค์มาถึงก็เนี่ย พัก จิบน้ำส้มก่อนเจอกันครับ นี่ทุกคนตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นนะแล้วก็มันคือจะบอกว่าทางชันพอสมควรนะก็ต้องใช้แรงนิดนึงในการเดินซึ่ง <laughs> คนที่ไม่ออกกำลังกายก็อาจจะมีหอบบ้างนะฮะถ่ายวิดีโอในครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้พากล้องใหญ่มานะก็ใช้iPhone ในการถ่ายนะฮะคุณภาพมันก็อาจจะ ไม่ถึงกับไม่ดีหรอกก็นั่นแหละตามสภาพนะมันไม่ใช่กล้องวิดีโอมันเป็น โทรศัพท์นะฮะ แต่ก็หวังว่ามันจะออกมาดีนะก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะฮะ
ฉันต้องขอบคุณเธอ ไม่ว่าเจออะไร เธอยังห่วงใยฉันเป็นกำลังใจ
โอ้โหทางโคตรชันมากทุกคน โอ้ดูเหงื่อผมเริ่มออกละเพราะว่ามันต้องใช้แรงมากๆนะทุกคน ตอนนี้ภาพจำของผมตอน ไปปีนเขาที่ฮาราบาลาเนี่ยลอยมาเลยถ้าทุกคนได้ดูคลิปนั้นคือผม โอ้โหนอนตายอยู่บนภูเขาเลย โคตรหอบอ่ะอันนี้คล้ายๆกันเลย ไปผมจะพาไปให้ได้ ใกล้ถึงแล้วไป
เธออยู่ตรงนี้ ก้าวไปสู่ความฝัน
ทุกคน ดูทางข้างหลังผมดู โอ้โคตรชันเลย ตอนนี้ผมเริ่มหอบละ แต่ว่า ยังไหวอยู่ไป ยิ่งใส่แมสด้วยทุกคนมันยิ่งแบบ อึดอัดนึกออกปะ เดี๋ยวผมหาที่ไม่มีคนเดี๋ยวจะได้ถอดแมส แต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่มีแค่ กลุ่มหนึ่งอะ ตอนนี้ยังไม่ถึงแต่ว่าใกล้ละแต่ผม ขอพักก่อน ถึงแล้ว โอ้ย ถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็ถึงด้านบนแล้วนะแล้วก็ ฝนก็กำลังจะตกละเดี๋ยวผมรีบถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะ โอ้เหนื่อยมากนี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือจะเห็นวิวด้านล่างของเมืองไอ้นี่เลยอะเมืองอะไรรัตภูมิอะนี่ดู ทุกคนสวยมาก กล้องมันเอียงเลยนะทุกคนหัวผมมึนละอันนี้ก็เป็น เส้นที่ผมขับเข้ามานะด้านล่างเนี่ยใช่นี่ผมยืนริมแล้วนะ ดูรอบๆทุกคน โอ้โหเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆอันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมไม่สวมแมสจริงๆผมสวมนะแต่ว่าตอนนี้ถอดหายใจนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยรอบๆผมไม่มีคนด้วยตอนนี้ผมอยู่ห่างไกลจากคนพอสมควร นะกลุ่มคนก็อยู่ด้านบนนู้น ผมถอดเพื่อหายใจสะดวกนิดนึง เพราะว่ามันหอบมากจริงๆทุกคน สวยมากเดี๋ยวไปดูรอบๆบนนี้ก็จะประกอบไปด้วยก้อนหินมากมายเลยนะฮะนี่ ก้อนหินใหญ่หินเล็กสลับ ไรเรียงไปนะฮะแล้วก็มีดอกหญ้าต่างๆนะครับผม ทุกคน ตอนนี้ผมอยากบอกว่าผมมีความสุขมากที่ได้ กลับมาเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าภูเขามาชมธรรมชาติบนภูเขามาชม อะไรที่มันอยู่อย่างธรรมชาติอย่างเงี้ยใช่ผมรู้สึก อิ่มเอมใจมากเนี่ยอย่างที่ผมเห็นด้านล่างเป็นผืนสีเขียว เห็นจากมุมสูงนะฮะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้านะฮะแต่ว่า ภาพมันอาจจะแสงเยอะนิดนึงนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมตั้งให้ดูใช่ปะ ทุกคนอันนั้นคือเส้นทางที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เข้ามานะโน่ดูผมผ่านทางนั้นนะทุกคนดูเห็นปะ เป็นหมู่บ้านเป็นชนบทที่อบอุ่นมากนะไม่มีวุ่นวายเลยนะฮะทุกคนเนี่ยขับเข้ามาแล้วก็ ขึ้นมาด้านบนเนี้ยทุกคนโอ้โหนี่ทุกคนตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูจุดสุดยอดนะ <laughs> ก็คือแบบจุดแบบสุดยอดบนข้างบนเนี้ยจุดสวยงามอะไรเงี้ยดูนี่อันนี้คือภูเขาที่เป็น signature ของที่นี่มากเห็นป่ะตอนนี้สายฝนโปรยปลายเข้ามาละผมต้องรีบถ่ายนะดูดิเดี๋ยวผมจะหันข้างแบบโอ้โห รอบๆเลยนะดูดิสวยป่ะ นี่เดี๋ยวไปเรื่อยๆผมก็ต้องระวังนะเดี๋ยวลื่นนะดูสุดยอดมากทุกคน นี่โอ้โหคือมันสวยงามมากนะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนน้อยอ่ะถ้าทุกคนอยู่จังหวัดสงขลาเองหรือว่ารอบๆใกล้เคียงเองก็ตามก็สามารถที่จะมาชมที่นี่ได้นะฮะก็ นั่นแหละ เดี๋ยวผมคงต้องลงจากที่นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมคาดว่าฝนมันน่าจะตกหนักเพราะว่าดูจากสภาพท้องฟ้าตอนนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม จับยากนิดนึงกลับก่อนนะ เขาคูหา ผมมาถึงแล้ว ทุกคนตอนนี้ผมก็ลงจากเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็โคตรหอบเลยฝนพอผมลง ถึงด้านล่างปั๊บฝนหยุดตกเลยก็ไม่เป็นไรเราได้ขึ้นไปแล้วระหว่างที่ผมลงก็ยังมีนักท่องเที่ยว เดินขึ้นไปอยู่นะ นั่นแหละ ตอนนี้ผม นั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อน้ำเปล่ามากินแต่ตอนนี้พักก่อน โอ้สุดจัดเลยคือผมไม่ได้ ออกกำลังกายไงแล้วพอคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วมาปีนเขามาเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรนะ ผมคงต้องกลับไปออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วล่ะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ฟิตมานานละ ใครที่แบบอยู่จังหวัดสงขลา หาดใหญ่หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงอย่างจังหวัดสตูล ปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาได้นะมันไม่ไกลจากตัวเมืองหาดใหญ่เลยนะฮะก็อยู่รัตภูมินะอำเภอรัตภูมิชื่อว่าเขาคูหานะก็ถ้าจะมาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดแมป ขับตามแมปได้เลยเส้นทาง ไม่ได้ลึกลับอะไรนะฮะมาง่ายมากนะครับผมอยู่เส้นหลักเลยนะฮะแต่ต้องเข้าซอยนะครับผมก็ อย่างที่ผมบอกเปิดแมปก็มาถูกเลยนะก็อยากให้มาชมกันนะฮะมาถ่ายรูปนะมาเป็นครอบครัวมากับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมย้ำเตือนตลอดนะฮะ ก็เราต้องรักษา social distancing นะฮะแล้วก็ สวมแมสใน คือต้องสวมแมสตลอดอ่ะตะกี้ที่ผมเปิดเพราะว่าผมหายใจไม่ทันแต่ก็ผมเช็คแล้วว่ารอบๆมันไม่มีคนนะฮะ แต่นั่นแหละเราต้องสวมแมสประจำแล้วก็ พกเจลแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคน ฟิตร่างกายให้ดีนะก่อนที่จะมา <laughs> จะได้เดินสนุกแต่วันนี้เนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งนะแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือฟ้าปิดนะก็ฝนจะตกแต่ว่ามันก็สวยงามในอีกแบบของมันนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาตอนที่เช้าตรู่นะมาชมดวงอาทิตย์ขึ้นมันคงจะเป็นอะไรที่สวยน่าดูนะฮะเดี๋ยว ก็ผมมองว่าจะมีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ด้วยรักครับผม